สวัสดีครับอยู่ช่องสาวดั้มซิ่งครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งรถคีบเทื่อหนึ่งครับ รถคีบเป็นของท่านอบต.เองครับ งานหลวงไม่ยุ่ง มุ่งแต่งานเรา อันอบต.บ้านนี้ก็นี่ครับมีรถคีบคันหนึ่งอีกอบต.คนหนึ่งก็มีรถพ่วงครับ แล่นไว้ บ่ต้องถามครับเรื่องงานหลวงไปตลอดครับ ไปลงอ้อยครับบ่แม่นไปซอยงานหลวง ก็สิมาเว้าถึงรายได้ของรถคีบนะครับ ก็คืออยู่เขตนี้ครับเขตบ้านกวดนี่แหละเอา รถคีบนี่รายได้มื้อหนึ่งก็ เขาคีบเป็นตันครับ ตันละ70 บาท70 บาทนี่เฉพาะคีบนะครับได้ คนสับอีก ตันละ30 บาทครับ มื้อหนึ่งกะสมมติว่ารถคล่องๆเนี่ยครับได้ประมาณ100 ตันยืนครับ แต่ปัญหาของรถคีบก็มีหลายอย่างเพราะว่า ปัญหาของผู้รับเหมาครับ ไหนจะอ้อยสกปรกเอ่ย การเฮ็ดทางไฟเอ่ย เนี่ย ต้องมีคนตามเก็บอ้อยครับ อ้อยหลุดจากมือกำคีบต้องมีคนตามเก็บตลอด เพราะว่า ทุกอาชีพอะครับการแข่งขันมันสูง แต่ผู้รับเหมาเฮ็ดบ่ดีก็เกิดการนินทากาเล่เกิดขึ้น รถคีบคันนี้เอามา75ครับสั่งต่อใหม่ ได้ประมาณคันนี้ได้3 ปีแล้วครับ แต่ปัญหาของผู้รับเหมาก็คือว่านั่นครับสมมติว่าอ้อย ติดแดนป่ายางน่ะ มันมีปัญหาทางไฟ การเฮ็ดทางไฟ การเผาอ้อย สมมติว่าเฮ็ดทางไฟบ่ดีไฟไปล่นยางเขานั่นแหละครับ เวรกรรมเกิดขึ้นแล้ว เจ้าของยางเขาไม่ยอมนะครับเขาปรับ บางเจ้าเจอไปเจ้าละ5-6 พันเจ้าละหมื่นก็มีครับ ค่าตกใจ ที่จริงมันก็แค่ลวกๆใบยางแค่นั้นครับบ่ถึงกับตาย นี่แหละปัญหาที่ผู้รับเหมารถคีบต้องเจอ มันก็ดีไปคนละแบบครับ ถ้าเทียบกับรถแมคโคร รถคีบบ่ต้องไปวิ่งหางานคือแมคโคร บ่ต้องไปตัดราคา แล้วบ่ต้องย้านว่าสิบ่ได้เงิน เพราะว่าลงบิล หักค่าเหมาค่าบรรทุกเข้าบัญชีอ้อยเบิด นี่คือว่าเงินชัวร์อัตโนมัติ ซึ่งมันต่างกับรถคีบ คันเทียบกับแมคโครก็ โอ้ย ไปเหมางานไว้แน่ ปล่อยเซ็นไว้แน่ มีหลายแบบ เก็บเงินบ่ได้แน่ ตัดราคากันเองแน่ อันนี้คีบบ่มีครับ มีแต่จะเอาเพิ่ม สมมุติว่าคีบไกลทางยาก เทศกินอยากได้เท่าใดก็ได้ คนอยากตัดก็รอคิวตัด มากมาย เสือนอนกินครับคีบ แต่ก็ยุคสมัยนี้ครับ กฎหมายผีบ้าปัญญาอ่อนออกมา ห้ามเผาอ้อย เบิ่งเพิ่นเอาทหารเพิ่นไปตัดอ้อย ไปสางอ้อยสด โอ้ย เฮ็ดปัญญาอ่อนครับ มื้อหนึ่งมันสิได้คนละ 10 มัดบ่ ชาติใดมันสิแล้ว อ้อยเขามีขีดจำกัดของเขาครับ นี่นะครับ กองอ้อย ผู้รับเหมาจะมาจ้างคนงานตัดครับ ตัดเป็นกองครับ กองละ 5 บาท กองละ 5 บาท คุยกันก็คือว่าใส่ 75 ลำ แต่ให้ตายเถอะโรบิน บ่มีทางฮอดหรอกครับ ใส่ 30 40 บ่เกิน 50 ครับ นี่แหละครับ ผู้รับเหมาจะอยู่ได้หรือบ่ได้ก็เพราะคนงานจะเฮ็ดกองน้อยกองใหญ่อะครับ เถ้าแก่ใจดีก็บ่กล้าเว้าคนงาน บางคนโหดแน่เขาก็เคี่ยวครับ นี่ได้ การวางอ้อยวางหยังน่ะ ต้องวางเป็นแถวเป็นระเบียบ เพราะว่ารถคีบมันจะได้เฮ็ดง่าย เวลาไปใส่ขึ้นรถน่ะ มันสิได้เรียงอ้อยง่าย คนคีบก็ได้สะดวก อยู่นี่ค่าบรรทุกตันละ 180 บาทครับ บ้านผมโชคดีแน่ เพราะว่ามันมีทางลัดไปน่ะ ฝายน่ะ ขึ้นฝายได้ ก็ประมาณบ่เกิน 40 โลครับ ขาเดียว นี่นะครับรายได้ แต่ว่าปัญหามันคือว่ามันติดคิว คิวยาว 3 มื้อ 3 มื้อได้เที่ยวหนึ่ง ก็คือว่านะครับ อ้อยตันละ 600 บางเจ้าก็ได้ 600 700 ต่อตัน ค่าตัดค่าบรรทุกก็ฟาดไปแล้วตันละ 400 นี่แหละปัญหาของชาวไร่อ้อย บางคนก็แฮ่งแต่ปลูกใหม่นำ มาเจออ้อยราคานี่ ตาย ประเทศไทยมาอยู่จุดนี้ได้จั่งใด อ้อยตันละ 600 กว่าบาท 700 บาท แต่ใบอ้อยที่เขาอัดขายนะครับ เขาอัดขายตันละ 800 กว่าพุ้นนะ ใบอ้อย พวกที่มีรถตัดน่ะ เขาจะถิ่มไว้ จะมีรถมาอัดใบอ้อยครับ ส่งโรงงาน เขาน่าจะผลิตเอทานอลละมั้งครับ ถ้าจำบ่ผิด นี่ครับ ใบอ้อยกินบ่ได้ แต่ว่ามีราคาแพงกว่าต้นอ้อย แต่ว่าอ้อยลง ราคาน้ำตาลยังแพงคือเก่านะ ทั้งๆ ที่ประเทศเฮาผลิตเองใช้เอง แปรรูปได้เอง บ่ได้ส่งออกนำเข้า ก็เบิ่งเอาครับ ความฉิบหายของประเทศไทยเฮา การบริหารงาน ผลผลิตทางการเกษตร ถืกเบิดทุกอย่าง ถ้าได้ผ่านกระบวนการอุตสาหกรรมนี่คือราคาอยู่เทิงฟ้านะครับ เฮ็ดหยังก็บ่รุ่งบ่เรืองแล้ว สมัยนี้ ก็รถบรรทุกก็แบกน้ำหนักบ่ได้ ความสูงจำกัด ช่วงนี้ก็มาเจอ เผาอ้อยบ่ได้อีก ลงพื้นที่หลายเขตแล้วครับ ถูกจับ บางเจ้าอ้อยขี้ร้ายก็แทบบ่เหลือหยังเลย มันหักหลายอย่าง อ้อยมันลงทุนหลายครับ ปุ๋ยต้องใส่ปุ๋ยประมาณสองรอบถึงสามรอบ แล้วต้องทำรุ่นอ้อย ฉีดหญ้าอ้อย ฮอร์โมนแหน่ บำรุงแหน่ รถคีบก็บ่แม่นว่าจะได้เสมอไป เจอเจ้ายากๆ ทางยากก็ต้องคีบไกลอีก แต่ว่าก็เขาได้เปรียบเป็นต่อคือว่า ระยะการตัดอ้อยมันมีขีดจำกัดครับ เพราะว่าโรงงานมันมีกำหนดปิด ทุกคนก็ต้องเร่งเอาอ้อยออกจากไร่อะ บางปีเจอฝนหนักๆ ก็ เอ้ย เขาจ้างลากอ้อยไปถิ่มก็มีครับ แต่อาชีพรถคีบก็น่าสนใจอยู่ แต่ว่าคือว่าล่ะ คนบ่นิยมกัน มันบ่โก้บ่เท่ ก็เว้าปัญหาต่างๆ ให้ฟังของอาชีพนี้ครับ ตันละ 70 ก็ถือว่าดีอยู่นะ คันเทียบกับแมคโคร แมคโครก็ตักอยู่ 70 แต่ว่าคีบเงินชัวร์ ได้ชัวร์ มีนั่นก็คีบไม้ยูคา คีบหยัง คีบต้นยาง คีบหยังแหน่ก็ได้ครับ หรือว่าจะไปเฮ็ดเปลี่ยนปากตัก ตักมันตักหยังในไร่อ้อย ในแปลง แปลงมันลานมันได้ เขาก็แบ่งกันจั่งซี้ครับ ค่าตัด เขาจะเป็นตันละ 100 ค่าบรรทุก 180 ค่าคีบค่าสับ 100 นี่คือว่าผู้รับเหมาเฮ็ดเบิด รับผิดชอบเบิดทุกอย่างครับ ก็มาบอกให้ฟังถึงอาชีพต่างๆ และรายได้ แต่ก่อนก็เคยแล่นอ้อยอยู่ครับ แล่นอ้อยอยู่ 2-3 ปีพุ้นล่ะครับ ผู้ใดสนใจอาชีพนี้และปัญหานี้ ปัญหามันหลายครับ ทุกมื้อนี้กฎเกณฑ์มันเรื่องมาก ก่อนจะตัดก็ต้องไปขอคิวขอหยังกับโรงงาน หมู่อยู่ออฟฟิศมันบ่ได้มาเห็นหน้างานดอก มันก็ออกหัวไป แล้วก็บังคับให้ชาวไร่เฮ็ดตาม มันบ่ฮู้ดอกปัญหามันสิเจอหยังแหน่ จักคิวสิได้บ่ได้ จักฝนฟ้าสิมามื้อใด ต้องแข่งขันทุกอย่างครับ บางคนบ่มักก็ว่ามันบ่โก้บ่เท่ มันบ่คือรถดินรถหยัง มันบ่ได้แต่งสวย ก็เล่าถึงปัญหาต่างๆ ให้ฟังครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่องสาวดั้มซิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังแรงใจกันครับ สวัสดีครับ